สวัสดีครับ มีเรื่องไรเล่าในตอนนี้จะเป็นเรื่องราวบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นมารดาแห่งอินเทอร์เน็ตของประเทศไทย ในปัจจุบันนี้นะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตน่าจะกลายเป็นปัจจัยที่ 6 ของผู้คนในยุคสมัยนี้กันไปแล้ว เด็กๆรุ่นใหม่ในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเกิดมาก็ได้ใช้ประโยชน์จากสัญญาณอินเทอร์เน็ตกันไปแล้วไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ว่าคุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับว่า แล้วไอ้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แรกเริ่มเดิมทีมันเกิดขึ้นมาในประเทศไทยครั้งแรกได้อย่างไร แล้วใครเป็นคนนำเข้ามาผลักดันให้เกิดขึ้นจนถึงทุกวันนี้นะครับ โดยในคลิปนี้ผมขอเกริ่นสักนิดนะครับ ผมไปได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่ไปอ่านบทความของเพจผู้บริโภคครับ เกี่ยวกับเรื่องช็อกโกแลตเฮอร์เช่นะครับ ได้ออกคอลเลกชันแพ็กเกจเชิดชูสตรีที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมทั่วโลกนะครับ แล้วก็หนึ่งในแพ็กเกจนั้นนะครับ มีคนไทยด้วยครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมีคนไทยหลายๆคนเลยนะครับ คนธรรมดาเนี่ยครับได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศของเราเนี่ยมากมายเลยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าไม่ค่อยได้ถูกยกย่องมากเท่าที่ควรนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ บ้านเราถึงไม่ค่อยให้ค่ากับบุคคลเหล่านี้นะครับ มันจึงทำให้ผมนึกถึงบุคคลท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากจะนำเรื่องราวความสำคัญและคุณประโยชน์ของบุคคลธรรมดาธรรมดาท่านหนึ่งที่แค่จากจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับ ในการพยายามจะส่งอีเมลหาเพื่อนแค่เพียงฉบับเดียว จนกลายเป็นว่าบุคคลท่านนี้ได้ทำให้ทั้งประเทศไทยนะครับ ได้รู้จักระบบอินเทอร์เน็ต และวางรากฐานใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนี้กับบุคคลท่านนี้ครับ ศาสตราจารย์ ดร.กาญจนา กาญจนสุต หรือที่รู้จักในวงการอินเทอร์เน็ตว่ามารดาแห่งอินเทอร์เน็ตของประเทศไทย เรื่องราวจุดกำเนิดอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยนะครับ ก็ต้องย้อนเวลากลับไปปีพ.ศ. 2527 โน่นเลยนะครับ ใครเกิดกันทันบ้างไหมครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับ ดร.กาญจนาเนี่ยเขาก็ได้กลับมาจากประเทศออสเตรเลียนะครับ หลังจากเรียนจบมาทำงานในประเทศไทยครับ แล้วทีนี้ดร.กาญจนาเนี่ยก็มีความต้องการที่จะติดต่อกับเพื่อนในต่างประเทศผ่านทางอีเมลนะครับ เหมือนสมัยตอนที่เขาเรียนอยู่ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะครับ ดร.กาญจนาเนี่ยก็เลยพยายามค้นหาว่าองค์กรไหนหน่วยงานไหนในประเทศนะครับ ที่มีคอมพิวเตอร์สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ หรือว่าที่ไหนมีบริการส่งอีเมลไหมอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็ปรากฏว่าไม่พบหน่วยงานของภาครัฐ หรือเอกชนใดเลยสักแห่งนะครับ ที่จะมีวี่แววในการใช้งานอินเทอร์เน็ตเลยณเวลานั้นนะครับในตอนนั้นครับ ดร.กาญจนาเล่าว่าไอ้การไปอธิบายให้ใครสักคนในยุคนั้นนะเข้าใจคำว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพื่อให้พวกเขาเนี่ยหาช่องทางหรือว่าสืบเสาะว่าจะรู้ไหมว่าที่ไหนมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยไม่มีใครเข้าใจ ดร.กาญจนานะครับว่าไอ้อินเทอร์เน็ตเนี่ยคืออะไรพอไม่เข้าใจเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยเหลือดร.กาญจนาได้นะครับถ้าคนที่เกิดและเติบโตในยุคนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะพอเข้าใจเลยนะครับแต่ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็ลองนึกซะว่าเป็นตัวเราเองในตอนนี้นะครับกลับไปขอสัญญาณ Wi-Fi กับคนในยุคปี 2027 ดูนะครับเขาก็คงงงๆว่าสัญญาณ Wi-Fi คืออะไร คือสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยเป็นสัญญาณที่เอาสัญญาณโทรศัพท์มาต่อกับโมเด็มแปลงเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็ใช้สายแลนต่อเข้ากับกล่องกระจายสัญญาณมันถึงแปลงออกมาเป็น Wi-Fi มีไหมครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับนึกภาพดูแล้วกันว่าคนในยุคนั้นจะเข้าใจไหมนะครับ ตรงนี้ผมขอเล่าถึงบริบทในช่วงเวลานั้นสักหน่อยนะครับผมก็พอเกิดทันอยู่ไอ้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยในยุคแรกๆเนี่ยมันต้องใช้สัญญาณของโทรศัพท์มาเป็นตัวเชื่อมต่อก่อนนะครับแต่ถ้าว่าในสมัยปี 2527 เนี่ยนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์โทรศัพท์บ้านหรือแม้แต่โทรศัพท์สาธารณะเนี่ยมันก็ยังไม่แพร่หลายนะครับยังเป็นของหายากมากๆนะครับและยิ่งโดยเฉพาะคอมพิวเตอร์เนี่ยผมว่าน่าจะมีใช้กันน้อยมากนะครับถ้าจะมีในประเทศเราก็พวกโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์เนี่ยก็น่าจะใช้กันตามหน่วยงานเอกชนมหาลัยหรือว่าหน่วยงานของภาครัฐบางแห่งนะครับถ้าในตอนปีพ.ศ. 2527 เนี่ยผมจำได้ว่าพ่อของผมทำงานเป็นนายสถานีรถไฟที่แก่งคอยครับผมเคยเห็นพ่อผมใช้โทรศัพท์ครับที่มันดูโบราณโบราณหน่อยนะครับเราต้องใช้นิ้วมือหมุนแป้นหมุนเป็นตัวเลขครับวนกรอกกรอกกรอกเงี้ยครับโทรศัพท์ที่พ่อใช้โทรนะครับก็ไม่ใช่ว่าสามารถโทรหาใครได้ทั่วประเทศนะครับมันจะโทรแล้วก็รับสายได้แค่สถานีรถไฟก่อนหน้ากับสถานีรถไฟถัดไปนะครับในสมัยนั้นเนี่ยแค่จะโทรคุยกันภายในประเทศเนี่ยผมว่าก็ลำบากแล้วนะครับยิ่งถ้าโทรไปต่างประเทศนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากครับกว่าโทรศัพท์บ้านพื้นฐานเลยเนี่ยนะครับจะใช้กันอย่างแพร่หลายเนี่ยผมจำได้ว่าที่บ้านของผมนะครับกว่าจะมีโทรศัพท์บ้านได้เนี่ยก็เมื่อสักประมาณตอนผมอยู่ป.1 ครับประมาณปี 31ครับผมย้ายมาอยู่กรุงเทพแถวสะพานสูงพ่อผมไปขอหมายเลขโทรศัพท์บ้านมาใช้ครับแต่กว่าจะขอจดทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์บ้านได้เนี่ยรอประมาณครึ่งปีครับพ่อผมซื้อโทรศัพท์มาไว้แล้วแต่ว่าเบอร์ยังไม่มีผมจำได้ตอนนั้นแล้วสมัยนั้นนะครับใช่ว่าทุกบ้านจะมีโทรศัพท์ใช้กันนะครับ ทั้งซอยในหมู่บ้านผมนะครับมีบ้านผมอยู่หลังเดียวครับที่มีโทรศัพท์ใช้และเวลาญาติพี่น้องเพื่อนพ้องของคนในซอยนะครับจะติดต่อกันเนี่ยเขาก็จะโทรมาที่บ้านผมครับแล้วก็พ่อของผมเนี่ยจะให้ผมเดินไปเรียกคนในซอยมารับสายครับพ่อผมก็จะคอยเก็บค่าบริการค่าใช้โทรศัพท์รวมทั้งค่าเดินไปตามด้วยนะครับครั้งละ5บาทครับแถมสมัยนั้นนะครับถ้าจะโทรติดต่อกันในกทมเนี่ยก็คิดราคาหนึ่งแต่ถ้าโทรไปต่างจังหวัดเนี่ยก็จะแพงขึ้นด้วยนะครับแล้วแต่ว่าระยะทางที่เราโทรไปเนี่ยใกล้ไกลแค่ไหนนะครับจะเห็นได้ว่าในสมัยนั้นเนี่ยการติดต่อสื่อสารกันเนี่ยโอ้โหลำบากลำบากแล้วยิ่งจะไปติดต่อสื่อสารด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทยนะครับคิดดูแล้วกันครับว่ามันจะ ยากขนาดไหนนะครับแถมคนที่รู้จักหรือคนที่เคยใช้งานเนี่ยในตอนนั้นมีน้อยมากๆนะครับนึกถึงแล้วก็รู้เลยครับว่าความยากลำบากของดร.กาญจนาในตอนนั้นเป็นยังไงนะครับแหมจะส่งอีเมลฉบับเดียวแต่ถ้าสมัยนี้นะครับเป็นไงครับโอ้โหแค่ปลายนิ้วสัมผัสครับแต่ว่าในตอนนั้นนะครับดร.กาญจนาเนี่ยเขาก็ไม่ละความพยายามนะครับในเมื่อไม่มีใครเข้าใจแล้วก็ไม่ยอมพยายามทำความเข้าใจกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับสุดท้ายครับดร.กาญจนาก็เลยไปศึกษาหาวิธีในการจะเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเองนะครับก็เสาะหาศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆบังเอิญก็ไปพบว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเป็นชาวญี่ปุ่นที่สอนอยู่ที่ AIT สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียนะครับเขาก็มีความต้องการที่จะส่งอีเมลอยู่เหมือนกันนะครับทั้งสองคนจึงร่วมมือกันครับช่วยกันทดลองหาวิธีนู่นนั่นนี่นะครับทั้งสองคนใช้เวลาปีกว่าๆครับก็ไปพบว่าในห้องสมุดของ AIT ครับมันมีอุปกรณ์ที่เอาไว้เชื่อมต่อฐานข้อมูลได้ครับจึงได้คิดวิธีดัดแปลงให้อุปกรณ์ตัวนั้นนะครับทำงานเป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อได้สำเร็จครับกลายมาเป็นโมเด็ม X25 นะครับจากการที่ไม่ละความพยายามครับในที่สุดอาจารย์ทั้งสองครับก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้สำเร็จผ่านอุปกรณ์โมเด็ม X25 นะครับในปีพ.ศ. 2529 ครับเรียกได้ว่านี่คือหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของไทยเลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังเชื่อมต่อกับระบบ network ของทั่วโลกได้นะครับในตอนนั้นครับดร.กาญจนาครับด้วยความดีใจที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้สำเร็จเป็นครั้งแรกครับเพื่อจะลองส่งอีเมลตามที่ตัวเองต้องการสักทีนะครับทำให้ไม่ได้นึกว่าไอ้ข้อความที่กำลังจะส่งในอีเมลฉบับนั้นนะครับมันจะเป็นข้อความอีเมลประวัติศาสตร์ของระบบอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยเลยนะครับจึงให้ข้อความในอีเมลฉบับประวัติศาสตร์นั้นเป็นเพียงคำว่า Hello Test ภาษาอังกฤษนะครับพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการเชื่อมต่อระบบ network ได้สำเร็จนะครับจึงทำให้เราคณาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับที่จบจากต่างประเทศพากันมาขอใช้บริการส่งอีเมลกันยกใหญ่เลยครับทีนี้หนึ่งในกลุ่มอาจารย์แรกๆที่มาใช้บริการส่งอีเมลนะครับก็คือดร.ทวีศักดิ์ กออนันตกูลนะครับอาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับซึ่งต่อมาดร.ทวีศักดิ์เนี่ยนะครับก็ได้มาดำรงตำแหน่งผอ.สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ NETTECH นะครับแล้วก็ได้ริเริ่มโครงการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่มีชื่อว่าไทยสารในปีพ.ศ. 2535 ครับตอนแรกเนี่ยใช้สำหรับในวงการวิชาการกันก่อนนะครับพร้อมๆกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับได้ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียครับและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ก่อตั้งเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่มีชื่อว่า UniNet ภายหลังครับดร.กาญจนาครับก็เป็นผู้ประสานงานให้ทั้งสองเครือข่ายเนี่ยมาร่วมมือกันเพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำงานให้สูงขึ้นนะครับถัดมาในอีก2ปีครับปีพ.ศ. 2537 ครับก็เริ่มมีภาคเอกชนเข้ามาให้บริการอินเทอร์เน็ตในเชิงพาณิชย์ครับคือ iNet และ KSC ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนกับการสื่อสารแห่งประเทศไทยหรือ Cat Telecom นั่นเองนะครับจริงๆแล้วในตอนนั้นนะครับสิ่งที่อาจารย์กาญจนาทำนะครับไอ้กล่องโมเด็มเนี่ยของอาจารย์เนี่ยสามารถทำเพื่อหาผลประโยชน์ทางธุรกิจให้กับตัวอาจารย์เขาเองได้เลยนะครับถ้าในสมัยนี้มันก็คงเป็นแบบธุรกิจใหม่เป็นสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยนะครับแต่ในมุมมองของอาจารย์กาญจนาเนี่ยเขามองว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่เคยเป็นของใครปัจจุบันก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับใจความของอินเทอร์เน็ตจริงๆมันคือเสรีภาพแต่เสรีภาพก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยหลังจากที่ส่งอีเมลครั้งแรกในประวัติศาสตร์นั้นนะครับดร.กาญจนาเนี่ยก็ยังทำงานเกี่ยวพันใกล้ชิดและได้ศึกษาหาข้อมูลนำความรู้ใหม่ๆเนี่ยไปพัฒนาวงการอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยมาโดยตลอดกว่า30ปีนะครับจนถึงปัจจุบันและจากการอุทิศตนตลอด30กว่าปีในปีพ.ศ. 2559 ครับศาสตราจารย์ดร.กาญจนา กาญจนสุตครับก็เป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับรางวัล Protest Service Award นะครับจากประชาคมอินเทอร์เน็ตสากลซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้แก่ผู้ที่กระทำคุณประโยชน์ต่อประชาคมอินเทอร์เน็ตนะครับในตอนนี้เราก็ได้รู้จักกับเรื่องราวของบุคคลที่เป็นจุดกำเนิดให้กับอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยถ้าวันนั้นดร.กาญจนาล้มเลิกไม่พยายามหาวิธีในการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้การวางระบบรากฐานอินเทอร์เน็ตของไทยเนี่ยจะต้องรอไปอีกกี่ปีในณโอกาสนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณศาสตราจารย์ดร.กาญจนามาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องก็ทำได้กดตรงปุ่ม Super Thanks นี่เลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้องได้รู้เรื่องราวดีๆแบบนี้ก็ฝากแชร์กันไปด้วยนะครับสุดท้ายนี้ข้อมูลต่างๆที่ผมหามาก็มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหรือถ้ามีคุณผู้ฟังคนไหนมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็แนะนำเพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับก่อนจากลาจากกันไปก็ฝากกดไลค์เพื่อบอกให้รู้ว่าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ